สวัสดีครับผู้ติดติดตามนะครับแล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับคลิปนี้คลิปเฉพาะกิจครับมีทุกๆสิบหกวันและแน่นอนครับคลิปนี้คือคลิปวิเคราะห์เลขมงคลของรัฐบาลบ้านเรานี่เองนะครับก่อนจะมาดูว่าผมวิเคราะห์นะครับและให้เลขมงคลของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปด ที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วัน ผม ผลงานเป็นไงบ้างนะครับจากครั้งก่อนๆเนี่ยนะครับก็ วันที่หนึ่ง เดือนเจ็ดก็เต็มๆไปสำหรับหกหนึ่งนะครับก็รับทรัพย์กันไปสำหรับผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปทั่วหน้านะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ยังคงต่อเนื่องในส่วนของวันที่สิบหกเดือนหกก็เต็มๆอีกเช่นกัน ย้อนดูคลิปได้ครับและก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งวันที่หนึ่งก็ยังคงมงคลรับทรัพย์กันอยู่ต่อไปนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของที่สิบหกที่ผ่านมาครับเมื่อวันที่เจ็ดเอ่อสิบหกเดือนเจ็ดนะครับซึ่งผลออกไปแล้วแหละผมทราบอยู่แล้วก็ผมก็รู้สึกจะไม่โดนเลยนะครับซึ่งเรามาดูวิเคราะห์กันก่อนไล่กันก่อนครับง่ายๆก่อนเลยละกันก่อนที่จะไปดูในส่วนของวันที่หนึ่งกันนะครับ ผมมองเลขดับครับ เลขดับเป็นเลขศูนย์ซึ่งนะครับผลออกมาเนี่ยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ยมีศูนย์ให้เห็นอยู่นะครับในส่วนของหลักสิบชัดเจนมากเลยในส่วนของหลักสิบนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าตรงนี้ไม่โอเคนะครับหลักเลขดับไม่มงคลนะครับทำให้และมาอยู่ในส่วนของพวกหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย เป๋หมดเลยนะครับและเป๋จริงๆเพราะว่าผมลงไว้หนึ่งหกเจ็ดไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยให้ว่างนั้นเลยดีกว่านะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ยากมากครับที่ประกบติดซึ่งไม่มีเห็นและสามตัวก็ไม่เกิดมงคลด้วยเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่า วันที่สิบหกที่ผ่านมาของเดือนเจ็ดไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านครับ ไม่เป็นไรครับมาดูวิเคราะห์เลขมงคลของรัฐบาลวันที่หนึ่งตามที่ผมบอกนะครับเป็นเรื่องปกติครับที่จะต้องหลุดบ้าง นะครับแต่ว่ายังไงตามแต่ผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงในทุกๆครั้งครับเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าผมไม่มีการแจกสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ผมไม่มีการคิดคำนวณโชว์ว่าผมนำตัวเลขพวกนี้มาได้จากไหน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยผมอาจจะบอกว่าผม คิดเลขขึ้นมาเองด้วยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความบันเทิงล้วนๆนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปของผมทุกๆครั้งนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงลองกดติดตามไว้ก่อนครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและสำคัญสุดฝากบอกต่อย้ำเลยบอกต่อเพื่อให้เป็นสะพานบุญครับ เอาล่ะ ไม่รอช้าในส่วนของวิเคราะห์ เลขมงคลรัฐบาลครับ วันนี้ขอเขียนสวยๆ กันหน่อยมา วิเคราะห์ เลขมง คล รัฐบาลครับ ประจำวันที่หนึ่งครับ เดือนสิงหาครับ ปีสองห้า หกห้าครับ และผมตรงกลางก่อนเลยครับมี เลขเน่าครับหรือเลขดับ หลักหน่วยครับ หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ผมมองเลขเน่าครับหนึ่งไปก่อนเลยครับเปิดตัวที่เลขเน่าก่อนเลย นะครับและก็ตามด้วย สามทิศ นะครับที่ผม เล็งไว้ให้สามตัวนะครับหลักๆสามตัวที่ผมชอบ มีดังนี้ครับ สามครับ ห้าและยึดศูนย์ไว้ก่อนครับ สาม ห้า ศูนย์ครับ ผมจะจับมงคลประกบเป็นสองตัวออกมาดังนี้ครับ สาม สองครับ แล้วก็ สาม สี่ครับ นะ แล้วก็ สาม หกครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า สองครับ ห้า สี่ครับแล้วก็ ห้า หกครับตัวท้ายก็จะเป็นศูนย์ สองครับ ศูนย์ สี่ครับแล้วก็ศูนย์ หกครับ อ่า ประมาณนี้ครับส่วนสามตัวครับสามตัวที่ทุกคนเล็งไว้นะครับ สามตัวที่ทุกคนเล็งไว้ผมมองไว้ให้เป็นนำหน้าขึ้นต้นก่อนด้วยหกครับ สาม เก้าและอีกตัวหนึ่งครับเป็นแปด หก สี่ลองดูครับไม่เสียหายครับสำหรับ วิเคราะห์เลขมงคลรัฐบาลของประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดครับผมขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับเกิดความมงคลไม่ว่าต่อให้จะตามผมหรือไม่ตาม จะนำคลิปผมไปใช้เกิดประโยชน์ไหมแล้วแต่ แต่ผมอยากให้เกิดเฮงเฮงปังปังกับคนที่ดู อย่างน้อยสุด ก็ถือว่าคุณเปิดโอกาสครับที่จะมองหา คลิปหรือมองหาแนวทางที่ดีๆยังไงตามวันนี้ผมลาไปก่อนครับสำหรับทุกๆวันคือโอกาสอยากให้เปิดโอกาสกับตัวเองครับและลาไปก่อนครับสำหรับวิเคราะห์เลขมงคลรัฐบาลประจำที่หนึ่งเดือนแปด สวัสดีครับ